ดอกติวัดอันนี้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นส่งผ้าห่มไปให้คุณพี่คุณพี่ส่งที่อยู่มาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ลาดหลุมแก้วเดะ อยู่ปทุมธานีเดะ เพิ่นสิรู้จักอยู่ดอกติเนาะ ไปอนุโมทนาบุญนำพี่น้อง มาบอกกล่าวเล่าสิให้พี่น้องเราฟัง ว่า เบาใจลงจักหน่อยแล้วน้องกลับตัวกลับใจแล้วพี่น้อง บอกบุญบอกกุศลให้พี่น้องเราได้รู้นำ น้องผู้เดียวก็สิได้เอาไปบวชแบบนี้ล่ะ ตอนอายุครบบวชก็บวชไปเที่ยหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บวชแล้วแฮ่ง ยังมาเป็นบ้าซ้ำเฒ่า เมามาคู่ขาตาแม่ บัดนี้ก็เลยเพิ่นเลยว่าเพิ่นเฮ็ดกับแม่หลายหลายเพิ่นก็เลยว่าตัดสินใจไปบวช ตัดสินใจไปบวช สิเลิกเหล้าว่าซั้นว่าสิเลิกเหล้าสิไปบวชหันหน้าเข้าพระธรรม ตอนนี้กำลังไปอยู่เพิ่นสิบวชให้วันที่ห้าล่ะพระอาจารย์ผู้เพิ่นเอาไป เพิ่นพาเอาไป ให้เพิ่นเอาไปเอาไปอั่น เฮ็ด คันผู้ใดอั่นตรวจแล้วเจออันนั้นอันนี้เพิ่นก็บ่บวชให้เดะพี่น้องอันนี้ เพิ่นบวชให้เพราะว่า ตรวจผ่านเบิดซุอันซุแนว ตรวจผ่านเบิด บ่มีอิหยังในร่างกายเขาตรวจผ่านเบิดก็เลยได้ อันนั้นบวชซั้นดอกพี่น้อง มาบอกกล่าวเล่าสิพี่น้องให้ฟัง สิได้บุญได้กุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คันมีโอกาสไปสิเอาบุญมาฝากดอก ขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำมาให้เบิ่งพี่น้องคันมีโอกาสไลฟ์สดก็สิไลฟ์สดทางพู้นล่ะมาให้พี่น้องเราเบิ่ง น้องบอกให้ไปแต่ตีห้านี่ไปทันบ่บุเราเป็นลูกน้องเขา ก็ต้อง สั่วสินั่นตื่นแต่เช้าก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินเนาะแม่นสิเราตื่นตีสี่เราก็ต้องเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกิน สั่วสิได้ไปก็สิสายพู้นล่ะพี่น้อง สิไปตีห้าไปบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน เราบ่สะดวก เราเป็นลูกน้องเขาเจ้า น้องว่ามาก็มาตีห้าเด้อว่าซั้นว่าโอ๊ยไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องตีห้าไปบ่ได้ดอก ว่าตื่นมาต้องเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเฮ็ดนาให้กิน บ่แม่นว่านั่นแม่นเราลาเขาเราก็ต้องเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้กิน เมี้ยนเรือนเมี้ยนซานแล้วก็จั่งค่อยได้ไปจั่งค่อยออกเดินทางได้พี่น้อง มันบ่อิสระคือเราอยู่บ้านเราเดะอยู่บ้านเรานี่สิตื่นตีหนึ่งตีสองไปยามใดก็ได้อยู่บ้านเรามันบ่ บ่เป็นหยังอันนี้เราเป็นลูกน้องเขาเจ้ามันไปบ่ได้คือว่านั่นล่ะ มันไปบ่ได้คือว่าพี่น้อง ไปก็สิไปบ่ทันดอกไปก็สิแม่นเพิ่นบวชแล้วแล้วก็สิเห็นทีหลังอะบวชแต่ตีห้าไปบ่ทันดอกพี่น้องคันจั่งอยู่บ้านเราไคอยู่เราสิไปทันอยู่ไปบ่ทันดอกผู้ขาไปบ่ทันเด็ดขาดเลยล่ะเพราะว่าต้องเฮ็ดอาหารให้นายกินสั่วสิได้ออกเดินทางได้เพราะว่าเราเป็นลูกน้องเขาเจ้าก็โทรไปบอกแม่เว้าให้แม่ฟังน้องก็อยากให้แม่ไปนำแม่ก็อยู่อุดรไปได้จั่งใดแม่ก็เฒ่าแล้วอีแม่เลาก็อายุแปดสิบกว่าแล้วเลาก็อ่อนล้าขาอ่อนลงแล้วไปบ่ได้คือเก่าแล้วได้แต่อนุโมทนานำหวัดดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <laughs> กำลังเว้าเรื่องอันนั้น <laughs> ลมเย็นครับวันนี้เออแม่นอยู่ลมอีหลีล่ะข้อยอาบน้ำข้อยก็ยังหนาวอยู่ข้อยได้ใส่เสื้อเห็นบ่เนี่ย <laughs> ข้อยจนได้ใส่เสื้อกันไว้ซุเที่ยข้อยสิใส่แต่เสื้อแขนสั้นบัดนี้ข้อยใส่เสื้อแขนยาวแล้วข้อยหนาวอาบน้ำเป็นหนาวๆเป็นลมๆจั่งใดบุอย่าว่าน้องข้อยที่ข้อยเว้าให้ฟังบัดนี้เพิ่นเฮ็ดกับแม่คักหลายเพิ่นก็เลยตัดสินใจไปบวชบวชอั่นอันนี่ล่ะบวชถวายนายหลวงนี่ล่ะเป็นเป็นอั่นอิหยังเขาเอิ้นถวายอั่นเป็นราชกุศลติให้นายหลวงรเก้านี่แหมพี่น้องข้อยก็เว้าบ่ค่อยถูกดอกคำราชาศัพท์ก็ได้ก็บ่ค่อยเก่งขอบคุณหลายๆ